เจ้าเจ้าเจ้า โล รางตายอีพี 1เชื่อ ชายคนนี้ต้องการคาร์ดเพราะดูนี่ ตามนั้นเปิด ไปเล่นเปิดเปิดไป ฮัตัวเปิดไม่ใช่ไม่ใช่ วัน มา เอดิสัน รี เวน มาอดิสันรีเวน เจอร์ก่อน อย่ามารีเวนเจอร์ แต่มันเขียนเป็นกี้อ่ะเป็นกี้ ไปละ ใจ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  ไฮ โล โล มาเพื่อน มาฉันต้องการเพื่อนเปิดอ่ะฮะ เดี๋ยวรถไฟเลยเหรอมันจะรู้มันคือรถไฟค่ะ อืมอืมอ่ะ ผู้ที่ใช้ไฮ โรลเลอร์ต้องได้ เพชร ไม่ใช่เพชรทอง อันนี้มัน เอาไป ไฮโรลเลอร์ไฮโรลเลอร์ เอ๊นี่มันมาได้ไง บักเซียน แล้วก็มีฐานก้อนสิ แล้วถ้า มีนักดับเพลิงด้วยล่ะ แล้วก็มี เพื่อนนายทิ้งฐานทำไม คาร์ดไอเทม เยี่ยมไทย ยึบ อาโมอยู่ตรงนี้ ซอมบี้ต้องกลัวรถไฟเรา ตูต้องกลัวรถไฟของเราแน่นอน เรามากัน3คนปืนยังเยอะ เพื่อนเอิร์ธ ใคร เขาอยู่นู่นน่ะ ไฮโลเยอะ นายเป็นไฮโลเยอะเพื่อน ไฮโลเยอะ โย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  โย ไม่ออก เฮ้ยอะไรฉันไม่เคยพูดเล่นไหมเพื่อน ไปเขา เย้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  เย้เย้ เย้เย้เย้ เย้ เย้
ทุกคนครับไปดูจุดที่มันน่าดูก่อนที่มันจะมืดนะครับเพื่อนๆครับก็คือสมัยก่อนผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบนี้ ดีมากเลยนะยังไง เราจะลองไปดูกันนะครับเพื่อนๆครับว่ามีอะไร
ตาติด อุ้ยชะตาดิเป็นแรตเติร์นมันคือแรตเติร์น ไปกันเพื่อนไป รถไฟฉันใครเหยียบแตะ แต่ได้แค่ปืนเท่านั้นแล้วก็พื้นด้วย
ตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วนะครับแต่ยังไม่มืดเลยเข้าไปตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับผจญภัยเดี๋ยวเราไปดูที่ค่ายกักกันเราก่อนว่ามีอะไรแล้วตอนนี้
ไอ้กลับมาดิ กลับมา อะไรเนี่ย ด็อกเตอร์เลยได้ เดี๋ยว เสื้อเท่ดี เสื้อเท่ดี เสื้อเท่ดีเสื้อดูใจเดียวไม่ดู ซื้อดิเสื้อดู ไม่ใช่อะไรเนี่ยไม่ใช่ฮาโลวีน เนียงปะ เจออะไรเนี่ย จะไม่รู้แต่เราไม่รู้ซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ที่สปอนเซอร์เขานะ เฮ้ย แน่ใจนะว่าจะต่อ ใช่ครับแน่ใจมาก ยิงยิง ยิงแบบยิงยิงยิงระวังยิง จะมีและเทิร์น มีระเบิดไหมแถวนี้ มีระเบิดไหม งดมา ไม่คอมพัด ใช่รู้ไหม มันมีหลายธนาคารหรือเปล่าถ้าจะถือละ โอ้เจอละ นั่น26426 26426 นี่ทุกคนมา2 6 2 4นะ2 6แล้วก็แป๊บนึง ภาพมาเลยมั้ย มาเลยทุกคน ตอนแรกผมก็ลืมว่าถ่ายคลิป เอ้ย อ๋อ ใจรู้ เฮ้ยเปิด2 6 4 2 2 2 6 2 6 6 6 6 2 5 5 6 7 8 9 9 10 5 5 5 5 6 7 7 6 7 7 5 4 5 5 4 6 7 7 7 7 6 5 4 5 6 4 5 6 7 6 7 4 6 7 6 7 9 9 9 41 4 4 4 4 4 11 เปิด 6 7 เปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจระเบิด เฮ้ยเจ้าเข้ามาเจ้าเข้ามาเจ้าเข้ามาไป เจ้าเข้ามาพวกซอมบี้เจ้าเข้ามา ช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วยทุกคนเปิด มีน้ำมีผ้าเป็นแผล มันเปิด ไฮโลเยอร์ นี่คือความสามารถของไฮโลเยอร์ นั่ง นั่ง หยุดหยุด หยุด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  หยุด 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 เฮ้ย ดึงดึงดึงดาฮูตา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 ฮูอะดินดินดิน เราที่รถไฟอย่างเดียว ก็ไปต่อไปต่อ ถ้า พื้นที่ไม่พอขอโทษด้วยนะเพราะว่าผม พื้นที่อาจจะไม่พอก็ได้นะเออเอา กินน้ำฟ้าไปเด็กกินน้ำฟ้า อันนี้เด็กกินเกมเปิด เดี๋ยว เอาใหม่ ปึ๊บ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ปืนพลุ ลันเชอร์ ปูน รัชเชอร์ รู้ ปูนรู้ลันเชอร์ไปกันต่อเพื่อน โอ้ โอ้ ลืบปาตาปิม
และนี่คือห้องต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ วิ่งเนี่ยอะไรเหมือนอะไรอ่ะ สลิปน็อตผมว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นที่แบบมาเล่นอะไรกันแถวนี้นะครับแล้วก็มาถ่ายไว้แล้วมันเสียงประตูเหมือนเสียงภาษาอังกฤษเลย
ตุงตุงตุงดาฮูตะตะตะตุงลาดินดิน เฮโลกาลาปาโตมิชา ไอ้เจ้าโรงพยาบาลผีมันยาบ โรงพยาบาลศรีพัญญาเนี่ย เพื่อนนี่เพื่อน มันมีแค่นี้นะ ก็ยีไปด้วยไป ข้างหน้ามีวัด แน่ใจนะว่าจะแวะผมแน่ใจมาก เฮ้ยเฮ้ย ตุงตุงตุงจ้าฮูด
ตัวนี้มันเป็นตุ๊กตาที่มันแบวนะครับทุกคนมันไม่น่าเอามาทำคุณใส
จะนอน ตุงพุ่งไป ตะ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  เริ่ม เดี๋ยว แล้วไอ้โนนี่มันคือตัวอะไร หนึ่งเอกด้วย วันเอกไม่หนึ่งเอกแขกด้วย วันไข่อะ จัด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  จัดเลย เจอฟ้าผ่า มืด ไม่ใช่มืดก็เหลือเกิน มาทุกตัว มารวมกันมาเฮ้ยลูกหมู ยิงปืนผู้ยิง ยิงสิ โอดกะเลละโอดกะละ ปอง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  ตายเพิด ไม่ได้ตายแต่เราตายโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยลูกบอลเฮ้ย ที่เลย ซอมบี้พวกเนี้ยแบบ What? เออบอกแล้วตายทั้งคู่ แอดดูกัน แอดบัดแอด แอด ไปที่ไหนแอด แอด แอดแอดไม่ใช่ใครก็แอด แอดยอแอด ละ แอด God has it no, if the dog you know I up you up the egg I my egg so I P egg over light and egg shovel ฮะ ซอมบี้มาเนี่ย คนอื่นถอดบ้าง คนอื่น พอ หยุดได้ จะลากมันขึ้นมาทำไมเนี่ย ถูกเลย บายบาย อย่าใช้เปลืองได้ไหม สองขอร้องอย่าไปเปลือง ใช้เปลืองขอร้อง อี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  แอะ เฮ้ย เรื่องเปิดมันเปลือง เปลือง เดี๋ยวหมด มันเปลือง เหลือ1 2 3 4 5 6เหลือ6อันนั้นเนี่ย ที่วอเตอร์โอที่วอเตอร์ ไม่ใช่50แต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงรวย 50 ดอลลาร์คือรวยเลย ปึ๊บปึ๊บ เลยกล้าเลย เดี๋ยวอะไรเนี่ย ไม่ตาย เฮ้ย
เพื่อนครับเพราะว่าอันนี้มีตู้โอเคเราจะไปเร็ว
อื่นตายแล้วแต่อันนี้มันไม่ตายอ่ะ
ๆอันนี้ก็เป็นเอกสารมีกระดาษ
เฮ้ย แฮร์รี่พอตเตอร์ ใช่
สมัยก่อนเวลาเขามีความรักกันนะครับเขามีอินสตาแกรม
ไม่ตาย อมตะ
ผมชื่อ ผมรักครีมอยู่ห้อง1/1แล้วครีมชอบอยู่ห้องสมุดผมก็จะแอบเขียนแล้วรักครีมแต่ไม่บอกนะว่ามึงคือใคร
อมตะซอมบี้ว้าว
ครีมนะรักแก๊ป
อมตะซอมบี้ อมตะซอมบี้เปิดซอมบี้
ครับเพื่อนๆครับ
มันเลือดเลย ละไม่รวยแล้ว เป็นอเมริกาเป็นอเมริกากันเป็นขอทานไปแล้ว เป็นอาเจียแต่ถ้าเป็น ไทยนะรวย นิดนึงแหละ ถึงมือหรอก วาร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 า อืม รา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  อืด วัด
ไม่มี
เฮ้
ตุ๊กตาสีแดงอีกแล้ว ถ้าปุ๋ยแล้วเหรอ คือมันแปลกไหมคนที่แบบมีความเชื่อด้านศาสนา มันเป็นยังไงครับมันเป็นความเชื่อยังไง
ขายปืน
อุ้ยกลัวคนได้ยินเหรอ
เหรอ ขายปืนแต่ขายไม่ได้ ก็มันซื้อเองอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันผมว่ารายการล่าท้าผีน่าจะชอบสถานที่นี้มากนะครับเพื่อมาถึงก็คือแบบ
รีมูฟใครไม่รู้ ขอขายดิ
นะครับทุกวันสามารถเปิดได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆครับ
รีมูฟขายไม่ได้
ค่อนข้างที่จะเล็กก็จริงนะครับเพื่อนๆครับแต่ว่ามันมีเรื่องราว
รีมูฟขายบ่ได้
น่าสนใจเลยแต่ที่ผมบอกไปว่าผมไม่ได้มาผจญภัยแบบล่าท้าผี
รีมูฟ ขายบ่ได้
การดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามตำนานที่เขาเล่าลือกันนะครับและสิ่งที่มันเกิดขึ้น
จะเก็บมาทำเพื่อ
ที่ทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ค่ายกักกันแล้วผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราจะแบกเลโก้มาทำไมให้หนักหนาสาหัส
อะไร
ไม่ได้โนแชมป์ไง
ไม่ได้เพื่อน go เพื่อนจะใช้ยินเนี่ย ว่าจะมีมาติดกับดัก พี่ ทวารอีกลูก ทิ้งไว้ โอเคทุกคน เพราะว่าผมลืม โอเคทุกคนไป แล้วเมื่อไหร่จะมาเพื่อน อยู่ดีๆก็ลืมอ่ะ เดี๋ยวทำเป็นคลิปยากกัน ไป